สวัสดีครับ วันนี้ผม ไมมี่ก็จะมา ไม่ได้มา cast HoN หรอกครับ แต่ว่าจะมา เรียกว่าไงดีอะ อวตาร patch patch นี้ patch ล่าสุดก็คือเอาเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่ตัวใหม่ก็คือเคน แล้วพอผมซื้อเคนมาเล่นอ่ะอ่าแล้วคราวนี้ผมเล่นอ่ะ ผมพอผมพอเริ่มเกมปุ๊บผมดึงเคน มันก็จะมีเสียง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อ่ะ บอกว่าไอ ไอเทพทูไอเทพทู ผมก็ไม่เข้าใจมันจะเรื่องมากกันไปไหนฮะ ผมก็เลย จัดเลยครับ วันนี้แหละผมจะมาโชว์ความเทพทูของผม เขามีโปรโม ชั่นใช่ไหมแลกโกเป็น
No better treat to be had.
silver ได้ Devourer ร่างผีผ้าห่มแล้วก็ถ้าครบใช้ครบสองพันโกเอ่อคอนเอ่อมันคอนนี่วะเออ ก็จะทำเอ่อก็จะได้สีชื่อ ผมก็จะมา ใช้ให้แม่งหมดอ่ะ ไม่รู้ทำ อะไร
No better treat to be had.
อ่า ซื้อไป ผมเติมไปหกร้อยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมันมันเพิ่มเท่าไหร่วะสามสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าผม
No better treat to be had. Wonderful! A devilishly good deal.
สามสิบหรือ เปล่าผมไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อ่าเนี่ย ใช้หมด เลย
No better treat to Uh, that's fine and all, but
แต่ว่า ผมผมผมจะมา ลุ้น plinko ให้ดูนะครับ
you should really consider one of our better deals.
แต่ว่า ก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมขอซื้อตัวตัวที่ผมอยากได้ก่อนหนึ่งคือตัวเนี้ย กูจะต้องดูฮีโร่วะกูจะซื้อ เฮ้ยไม่ได้แล้วนี่ เป็นไรวะ ผมเน็ตหลุดหรือเปล่า เน็ตหลุดนี่เสียดายจุงอ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่หลุดนี่หว่า ได้อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เรียกว่าคอมผมกากหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟก็ได้ <laughs> แต่น่าจะเป็นที่คอมผมกากเลย เอ้า คือมึงจะต้องให้กูซื้อตัวนี้ก่อนเหรอ กูซื้อก็ได้
Even the dead will envy that.
อ่ะ special ใช่ไหมอืม ซื้อเลย อ่ะ อันนี้แหละ มา จัดไป
Even the dead will envy that.
อ่า อ่า ได้ละ ได้สองตัวเลย ถ้าซื้อจะได้ทั้งร่างภาษาไทยแล้วก็ร่างภาษา อังกฤษเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันมี item หนึ่งที่ผมอยากซื้อมากเลย อ่า อันนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ผมจะเปิดนี้ให้ดูว่าผมจะได้อะไรนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ จัดไปครับ เปิดไป
Make sure to scare your fellow players with that.
โอเค มีสามสามอันขึ้นมานะครับ ผมจะเปิดแต่อันท้ายมาดีกว่า ปั๊บ เป็นตัวอะไร ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เดดวูดเหรอ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู ปั๊บ ตัวนี้เป็นตัว เปี้ยง ไพโลไม่ซื้อว่าจะซื้อไพโล ยังอยู่หน้า อยู่หน้า special นี่เอง ตัวท้ายตัว อะไรกัน Predator ร่างนี้โคตรไม่อยากได้ แต่ก็ได้มาไม่เป็นไร แต่ประเด็นคือตัวเนี้ยตัวอะไร เอปิดก่อน เอาง่ายคือถ้าซื้อเนี่ยยังไงอ่ะมันก็ได้กำไรอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวผมไปดูก่อน เดี๋ยวผมไม่รู้จริงว่าผมโง่ก็ได้ เด็กพันเก้าอ่ะ เราจะมาละลายด้วย plinko กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาดูแป๊บนึง ได้เปล่าขึ้นเปล่าเนี่ย เอ้ยมันจะดูฮีโร่ที่ซื้อแล้ว เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Happy Halloween!
แป๊บนึงนะขอเวลาหน่อย
Enter if you dare.
อวตาร อวตารที่ฮีโร่อวตารที่ซื้อแล้วเออขอโทษโทษ โทษโทษโทษ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยวะ ตัวไหนวะ เออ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 ตัวไหนวะไม่ใช่ อ่าตัวนี้อ๋ออีโรเนีย ก็ไม่ค่อยอยากได้อะเพราะผมมีมีตัวที่ว่ามันเท่กว่านั้นเยอะซีโร่อะ อีโรเนียร่างซีโร่ อืมก็โอเคได้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลุ้น plinko ให้ดูว่าจะได้อวตารสักกี่ตัว
Happy Halloween!
เดี๋ยวผมแต่ผมเชื่อในตัวผมว่า ได้เยอะแน่นอนครับคอยดูกัน อ่าจัดไปเลยครับ อ่า ขอหกสิบตัวไป โอ้แม่งหกสิบตัวจริงนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตครับ เดี๋ยวดูก่อน มีตัวที่อยากได้อะช่างแม่งใช้หมดเลย มีมีเซตหนึ่งที่ผมอยากได้นะเซตนินจาแต่ไม่เป็นไรผมไม่เอาหรอกกล่องทองไปขนาดนี้ละแม่งเอ้ย อะไรชิวๆกันไป โอ้มึงเอ้ย คนเปิดเยอะวะแม่ง เดี๋ยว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  บับ บับ โอ้โหมางี้ก็ต้องกล่องไม้เลยไป โอ้ เออนั่นแหละกูว่าละ เดี๋ยวถ้าคราวนี้ได้ตั๋วอีกนะ ออกเข้าใหม่ก่อนนะ เออขนาดนี้กล่องกล่องกล่องเหล็กไปอืมไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ย พ่องตาย อืมให้มันได้เงี้ยเออ อืมกูออกเข้าใหม่ก่อนนะจังหวะเนี้ย yes ไอ้ขลำหมา แม่งหมดไปสามร้อยแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรสักตัวเลย เอ้ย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  เอ้ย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 ดูดูมันทำอ่ะ คุณดูมันทำกับผมอ่ะ โอ้พ่องตายกูบอกแล้ว แม่ง เห็นบางคนแม่งสองร้อยสองร้อยคอนแม่งได้แม่งสามสี่ตัว กูแม่งหมดไปสามร้อยยังไม่ได้โอ้ได้ตัวมึงใจ เดี๋ยวขอขอไม่ใช่ตัวบ้าง อืมจนได้ก็ เออ ของทองก็ไม่ให้กูด้วย ตัวอะไร
Congratulations!
ตัวอะไรไม่รู้ อะช่างแม่ง
Here's a treat for you.
จริง เฮ้ยถ้า โอ้ถ้าจะขนาดนี้แล้วเออเนี่ยขอโอ้เอ็นไปทางนู้นหน่อยก็ไม่ได้ ใช้ทองมาครับ โอ้โห แม่งลงขนาดนี้ไม่ต้องสืบอะ ตัวเอ้ยกล่องเปล่าวะ นั่นไง นั่นไง อือหือ เด้งให้กูหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ขนาดนี้ไม่ต้องลงตรงกลางก็ได้ เออ มึงลงแบบข้าง ลงแบบ เออ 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 ผมว่าดวงผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับเรื่องเนี้ย เออ อยากได้สีชื่อ โอ้ เนี่ยกดตรงมุมมุมหน่อยดิ โอ้ เป็นไรกับยี่สิบห้าตัววะเนี่ย เป็นเมียกูเปล่าเนี่ย โอ้ เมีย เออ อย่างนั้นแหละ เอาลงยี่สิบห้าตัวไอ้กูด่า ขอกล่องทองไหม อือหือ แม่ง
Congratulations!
ตัวอะไร อ๋อ อาร์มา ดอน
Here's a treat for you.
โอ้โห มึงเด้งไกลเกินว่าบางที ดู โอ้ อ๋อ ได้อวตารมาสองตัวนะครับ ได้กล่องกากๆสองตัว เดี๋ยวผมบอกก่อน เอาละ เอาละ ตัวที่สาม เอ้ย นั่นแหละ จัดไปหน่อยกล่องเหล็กก็ได้ บัฟ ตัวไหน
Congratulations! Here's a treat for you.
แฮมเมอร์สตอม ใช่เปล่า ถ้าจำไม่ผิด อ่า ไม่ต้องถามหรอก ถามมาก เอ้ย เดี๋ยวว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมลงตั๋ว เอ้ย ใช้ตั๋วนี่ กำลังจะบอกว่า แม่งได้ของดี แม่งก็ได้ตั๋วเหมือนเดิม เฮ้ย ลูก โอ้ โอ้ย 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 ครับ กูหันกลับมาใช้นี่คืนก็ได้ นั่นแหละ โอ้โห เด้งไกลเกินบางที โอ้ โดนผีหลอกก็แหละ โอ้ ตัวอะไรครับ อวตารตัวที่สี่
Congratulations!
เบฮิมอสโอ้
Here's a treat for you.
ร่างนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้เลย ไม่เป็นไร ได้พวกนี้ยังดีกว่า แม่งดีใจได้กล่องเพชรแล้วได้ร่างป๊อกอะ เหี้ยโคตรเสียใจอะ โอ้ สวยสุดๆ เหมือนกูเปิดฟีฟ่า เปิดการ์ดฟีฟ่า แม่ง แม่งเอ้ย ดวงบุญทำไมมันเหี้ยอย่างงี้ หมดไปเท่าไหร่นั้นตอนนั้นเราเหลือ โอ้โห ค้างด้วย โอ้โห ของทองก็ไม่ให้ด้วย
Congratulations!
ตัวอะไร
Here's a treat for you.
เออ อีกพันเดียวครับ เหลืออีกพันเดียว กล่องทองหน่อยไป นั่นไงกูว่าแล้ว คลิปนี้มันยังไม่มีให้คุณลุ้นเหรอมีมีอย่างดีสุดกล่องเหล็กเนี่ยนะ เออ เลี้ยวหน่อยก็ไม่ได้ด้วย แม่งขอแรงส่งหน่อยก็ไม่ได้โอ้มุมเดิมด้วยเออไม่ต้องให้กูลุ้นหรอก เออว่าแล้ว เอาง่ายๆคือเนี่ยถ้ามันถ้ามันตกมาทางเนี้ยมันไม่มีวันที่ว่ามันจะเข้าไปฝั่งนี้ได้เออ มันหมดโอกาสอะ เหลือเก้าร้อยครับนั่นไงเด้งโคตรไกลอ่ะคุณดูอ่ะ แม่งมึงล็อกกล่องหรือเปล่าไอ้สัตว์ มันมีสูตรครับ อืมเออนั่นแหละกูรักมึงนะจุ๊บจุ๊บ ถ้าได้ป๊อกกูด่าพ่ออ่ะ
Congratulations!
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ยอ๋อ
Here's a treat for you.
แม็กมัด ล่างอ่านั่งตัวอ่า ยูอ่าเฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรสักอย่างอ่ะรู้แต่เป็นแม็กมัดก็พอ ต้องรู้มากหรอก เล่นนะครับคุณผู้ชม เอ้ยอีอีโอ้โหค้างครับจังหวะนั้น อะไรเดี๋ยวก็ได้ไหม โอ้มูนควีน
Congratulations!
มึง
Here's a treat for you.
มึงแบบ มึงให้ตัวกูยังดีกว่าได้มูนควีนล่างนั้นน่ะ เออนั่นไงจนได้ครับ อืมเหมือนเดิมเนี่ย อืม สามรอบแล้วนะครับอ่าตัวแน่ครับยี่สิบห้ายี่สิบห้าตัวครับกิจกรรมตายผลครับยี่สิบห้าตัว ครับ นั่นไงกูว่าแล้วเห็นไหม แม่ง จังหวะนี้ครับยี่สิบห้าอีกเปล่า ของทองไปขนาดนี้แล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหจัดไปอ่ะ ตัวอะไรครับแกเลต
Congratulations!
โอ้ผมมีดีกว่านั้นอีก
Here's a treat for you.
โอ้หกสิบอีกหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ชัดเลย อืมชัดเลย ได้อวตารมาประมาณเจ็ดตัวครับ เริ่มไม่คุ้มอ่ะตอนเนี้ยหมดไปพันเก้าได้อวตารเจ็ดตัว ผมซื้อเซตนินจายังคุ้มกว่าได้เสียงด้วย ตัวอะไรครับกันกันเบส
Congratulations! Here's a treat for you.
ใช่ป่ะ อ่าแต่อยากได้ร่างผู้หญิงมากกว่า ใช่หรอเออ ก็ได้อยู่ โอ้จังหวะกระตุก แม่ง มีโอกาสลุ้นประมาณอีกสิบครั้ง สิบกว่าครั้งเอ้ยยี่สิบประมาณสิบสิบเออประมาณประมาณยี่สิบโอ้โหเฮีย มึงได้ได้ลงแต่ฝั่งนั้นน่ะกูไม่ได้อะไรเลยโอ้หกสิบอีกแล้วหกสิบอีกแล้วหกสิบอีกแล้วไม่ต้องทำให้กูดีใจเฮีย สิบแล้ว เงินหกร้อยกูไปไหนหมดนี่ เชี่ย โอ้โห มึงให้กูหน่อยก็ไม่ได้โหมึงยังสู้เนาะเฮีย ดูนั่น เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละลงหกสิบเปล่านั่นไง ปากกูเนี่ย แม่งเลย ตอนนี้เริ่มกูมึงนะครับ เกิดอาการเครียดเรื่องเงิน <laughs> เรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ โอแพนด้าโมเนียม
Congratulations!
ร่างทุบแป้งใช่ไหมเนี่ยร่างนวดบะหมี่ใช่ไหม
Here's a treat for you.
ร่างตะเกียบคู่โอ้ยี่ยี่ห้าอีกแล้ว กดรัวๆแล้วครับจังหวะนี้ รัวๆแล้ว โอ้เริ่มไม่คุ้มแล้วแต่ว่าตายไม่ถึงสิบเลยหมดไปพันเก้าแล้ว โอ้ โคตรเร็วอ่ะ โอเค โอเคครับทองไอยตั๋วรอบสุดท้ายลุ้นได้ประมาณอีก สิบสามครั้งมั้ง อืม อืมอืมอืม อืมอืม ตัวอะไรวะออลอดส
Congratulations!
โตน
Here's a treat for you.
โอ้ทางนั้นน่ะไม่ต้องสืบยี่ห้าชัวร์ ยี่ห้าละ ยี่ห้ามาสองรอบติดเลยเว้ย อาจจะได้กล่องก็ได้ใครจะไปรู้ นั่นไง อีกสิบครั้งนะครับเอ้ยประมาณสิบเอออาจจะเออใช่สิบครั้ง ขอกล่องทองสักรอบไปนั่นแหละ กล่องเหล็กก็ยังดีครับ โอ้ยไออ่าตัวบอมบอมเบอร์เดียนร่างน้ำแข็ง
Congratulations! Here's a treat for you.
ร่างส่งไอติมครับเด็กส่งไอติม ประมาณ ถ้าได้ตัวเยอะก็ลุ้นได้ประมาณอีกสิบเอ็ดครั้งอ่ะ อืมนั่นไงเอ้ยได้เว้ยได้ได้อยู่ได้ โอ้โหดัง
Congratulations!
เก้นมาสเตอร์ร่าง
Here's a treat for you.
อีนมใหญ่ มันร่างมันมันเป็นผู้หญิงคนเดียวในในร่างดังเคนมาสเตอร์ละในดังเคนมาสเตอร์ โอ้โหแบบ อื้อหือตบหน้ากูยังไม่เจ็บขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู
Congratulations!
โอ้โห
Here's a treat for you.
อ่า ตัวที่มันปลูกต้นไม้ได้ชื่อชื่ออะไรวะ ลืมไม่ได้เล่นนานละช่างมันเถอะ
Congratulations!
ตัวอะไรวะเนี่ย
Here's a treat for you.
โอ้โหโอ้โหมึงล่วงเร็วเนาะ มึงไม่คิดว่ากูจะกูจะต้องลุ้นต้องอะไรหน่อยเหรอ โอ้ดูดูยี่ห้าแล้ว พูดเลยสมพรปากก็ได้อ่ะเนี่ย พูดเลยเนี่ยยี่ห้าชัวร์ ลุ้นได้ประมาณอีกสองครั้งนะครับ สุดท้ายแล้ว เออ
Congratulations!
อ่า
Here's a treat for you.
ฟาโลครับ ของข้างซ้ายขอ ขอไป ขอเลย ขอเลย ขอแต่ไม่ขอกองทองอ่ะ ขอแต่ได้ฮีโร่ให้ครบอ่ะ
Congratulations!
อ่า อุกิ อุกิ
Here's a treat for you.
เฮ้ย มันอาจจะใจดีให้ฮีโร่กูก็ได้ ใครไปรู้ นั่นไง ลุ้นไม่ได้แล้ว จบกัน หกสิบตัว ขาดอีกสิบ โอเคครับ คลิปนี้ก็
Hey, are you looking for a... Let's go to the dungeon.
เดี๋ยวดูก่อน ได้สีชื่อยัง ยังอ่ะ เมื่อไหร่มันจะได้วะ โอเค ช่างมันเถอะ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> สวัสดีครับ